เลือกคนผู้มาทีหลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อายนั้น โลกของเรา นะ
ยกแก้วหน่อยยกแก้วหน่อยเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ดอกกับแก้มพร้อม <laughs> นี่บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องจ๋าเสร็จหมดแล้วเอา ตาตาดาวแต่อ๋อมาละอาหารมาละ เดอโอ้โห ของดีๆทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่โอ้โหดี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 กับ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  <laughs> นี่ ตามนั้นนักร้องฮ้องไป
หากบ่มีอ้าย คือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อายนั้น ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อาย นั้น
วิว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 เอาบ๊ายบายบ๊ายบายอ๋อ จ้า